สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอนชาแนลแนวทางเลขเด็ดนะคะ วันนี้แม่มอนก็จะนำเสนอแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ พบกับแนวทางแรกเลยนะคะ แนวทางแรกวันนี้เป็นของแอดต้นสนนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 6 64 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 958 948 และ 248 นะคะ 958 และ 948 ก็ตรงกับของอาจารย์กลุยเสาะกาวนะคะ แล้วก็แอดกรนะคะ ที่ให้ชุดเด่นตรงกันค่ะ 3 ตัวตรงกันหลายเจ้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ส่วน 2 ตัวนะคะ 48 และ 58 นะคะ เด่นมากๆก็จะเป็น 74 นะคะ กันที่ 28 และ 24 ค่ะ 741 275 2009 ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสำหรับหมายเลขบัญชี เผื่อว่าท่านผู้ชมที่โศกมันกับแอดต้นส้นเนาะจ้ะเพื่อว่าจะพิจารณานำใจเนาะจ้ามาต่อกันที่ชุดแนวทางของแอดปัญญานะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 6 64 นะคะ เด่น 4 ค่ะ ล่างนะคะ 47 48 49 รองที่ 7 นะคะ บนค่ะ 71 75 และ 76 นะคะ ชุดของแอดปัญญาก็มี 48 นะคะ มาต่อกันที่ชุดเลขล่างของแอดหนูและจ้าก็มีตัวเลข 48 และ 84 นะคะสำหรับงวดวันที่ 16 เดือน 6 64 นี้นะคะ มาที่ชุดเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคนะคะ เด่นที่ 1 รองที่ 8 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 712 815 018 619 9 481 582 285 389 นะคะ ชุด 2 ตัวบนและล่างค่ะ 12 15 18 19 41 81 82 84 85 และ 89 นะคะ รางวัลเบิ้ลที่ 11 และ 88 ค่ะ ชุดนี้ก็มี 84 นั่นเองนะคะ แล้วก็มาเด่นตรงกันกับชุดของหวยไทยที่ให้ตัวเลข 84 มานะคะสำหรับชุดล่างของหวยไทย สำหรับชุดนี้แม่มอนก็นำเสนอไปแล้วนะคะ ทบทวนกันอีกทีค่ะบนนะคะ 6 7 7 8 8 6 ล่างค่ะ 38 84 และ 43 นะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทาง 16 ชุดคู่ทองเงินล้านนะคะ ของแอดสมหมายนั่นเองค่ะ เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ แม่มอนก็จะขออนุญาตอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ 16 ชุดก็จะมี 02 04 05 07 12 14 15 17 52 54 55 57 82 84 85 และ 87 นะคะ ซึ่งชุดนี้ก็มี 84 นั่นเองค่ะ และของชุดคู่ทองเงินล้านก็ให้เข้ามา 3 งวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เดินดีมากๆเลยนะคะสำหรับแนวทางนี้ค่ะ และก็มาต่อที่ชุดแนวทางซุ้มกอกิตินะคะสำหรับ 10 ล่างก็จะมี 3 4 6 7 9 และ 1 นะคะ เด่นหน่วยค่ะ 2 5 6 และ 8 นะคะ ซึ่งจับคู่ก็จะมี 48 อยู่นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่แนวทางแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะคะ ตัวเลขเด่น ชุด 10 อันดับก็จะมี 4 3 2 9 2 6 2 8 6 8 1 3 8 5 6 4 6 9 และ 48 นะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางสรุปล่างของเมทาคูนะคะ แม่ม่อนอ่านซื้อเพิ่นทึกบ่บุเนาะจ้ะคันผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องซื้อเมนี้แม่นอยู่จ้ะแต่ว่านามสกุลฉายาเพิ่น บ่แน่ใจเนาะจ้ะ เอาเป็นว่าแนวทางของเมนะคะ ท่านผู้ชม รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 6 64 สรุปล่างนะคะ 74 75 78 84 และ 85 นะคะ ชุดนี้ก็มี 84 นั่นเองค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ สรุปล่างของเมทาคูเข้าที่ 54 นะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับนั่นเองค่ะ และชุดต่อมาค่ะก็มาเด่นกับชุด 16 ชุดกำลังดีของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองชุด 6 หางบนล่างนะคะ ซึ่งก็มี 84 นั่นเองค่ะท่านผู้ชม มาต่อกันที่ชุด 2 ตัวล่างของอาจารย์ธนศักดิ์นะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 6 64 ค่ะ 20 23 24 27 28 29 31 32 36 37 38 39 70 71 73 74 78 79 81 83 84 85 86 และ 89 นะคะ ชุดนี้ก็มี 84 นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ชุดแนวทางของวังบาดาลนะคะ เลขเด็ด 77 นาคราชค่ะ ล่างนะคะ 38 30 34 28 20 24 18 10 และ 14 นะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 6 64 ค่ะ จาก @WOS นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะท่านผู้ชม มาต่อกันที่แนวทางล่างของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นนะคะ ที่เป็นลายมือค่ะ ชุดบนเพิ่นยังบ่ให้มาเด้อพี่น้อง เพิ่นให้มาแต่ล่างก่อนเนาะจ้ะ ชุดล่างนะคะ 2 ตัว 90 93 95 96 64 74 84 และ 94 นะคะ เบิ้ลก็คือ 44 นั่นเองค่ะ ชุดของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นก็มี 84 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางแปลปกสลากของอาจารย์แอดเทพนะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 6 64 นะคะ แปลเลขจากภาพค่ะ ชุด 3 ตัว 476 457 974 และ 985 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 76 57 74 85 89 และ 95 นะคะ มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมาเนาะจ้ะ ชุดนี้นะคะที่ร้องเพลงนี้เพราะว่า มาเพื่อเมาเนาะจ้ะ ฉายาเพิ่นเอามาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่างวดที่แล้วนี้เพิ่นมาเนาะจ้ะ 45 แบบว่าไม่ต้องกลับเด้เพิ่นว่าพี่น้องล่างตรงๆห้ามกลับ เพิ่นเข้า 45 แท้ๆเนาะจ้ะ 6 หางของเพิ่นก็เข้าเพิ่นบอกว่าถ้าบ่เข้าเชิญเตะปากคนที่ยืนอยู่ข้างๆได้เลยพะนะเข้าอีหลีพี่น้อง เรามาดูชุดใหม่กันนะคะสำหรับงวดนี้ 16 เดือน 6 64 นะคะจำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ ห้ามลืมค่ะ ชุด 3 ตัวหางเดียว 594 นะคะ วิ่ง 9 มาบนค่ะ ถ้าไม่มาก็เชิญเตะปากคนที่ยืนอยู่ข้างๆได้เลยนะคะ ส่วนเลขล่างค่ะจำลายมือนี้ไว้นะคะ 16 เดือน 6 64 ล่างตรงห้ามกลับนะคะ 3 6 4 6 5 6 0 3 7 3 และ 93 นะคะ 6 หางชุดเต็มห้ามกลับค่ะ เพิ่นก็ยังย้ำคำเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ถืกก็ให้เตะปากผัวหรือปากเมียได้เลยครับพะนะ ก็บ่กล้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยานได้กล้องอ้อยเยาะข้างหน้าหานเนาะจ้ะ จ้าคันพี่น้องมักพี่น้องก็จัดกระจวดนำเพิ่นเด้อจ้าแนวทางเพิ่นก็มาดีอยู่เนาะจ้ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟัง หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่มอนชาแนลด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โชคดีและสวัสดีค่ะ